สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับครูมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมิ้นจะมาสอนเรื่องไฟฟ้าหรือวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น แต่ก่อนจะเข้าเรียน ครูมิ้นอยากทราบว่านักเรียนรู้เรื่องไฟฟ้ามากแค่ไหน ตอบมากันได้เลยนะคะ แต่ไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูกนะคะ ครูอยากรู้ว่านักเรียนมีความรู้มากแค่ไหน คุณครูขอบคุณนักเรียนนะคะที่ช่วยกันตอบ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไฟฟ้าหรือวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น วงจรไฟฟ้า คือทางเดินของกระแสไฟฟ้าซึ่งไหลมาจากแหล่งกำเนิดผ่านตัวนำและเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโหลด แล้วไหลกลับไปยังแหล่งกำเนิดมี 3 องค์ประกอบดังนี้ 1. แหล่งกำเนิดไฟฟ้า หมายถึง แหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้าไปยังวงจรไฟฟ้า เช่น โรงงานไฟฟ้า แบตเตอรี่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า และอื่นๆ อีกค่ะ และนี่คือภาพประกอบนะคะ 2. ตัวนำไฟฟ้า หมายถึง สายไฟฟ้าหรือสื่อที่เป็นตัวกลางนำกระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และนี่คือภาพประกอบนะคะ 3. เครื่องใช้ไฟฟ้า หมายถึง เครื่องใช้ที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานรูปอื่น เช่น พลังงานกล แสง ความร้อน ความเย็น คลื่นวิทยุ และอื่นๆ อีกค่ะ และนี่คือภาพประกอบนะคะ การต่อวงจรไฟฟ้ามี 3 แบบ แบบที่ 1 การต่อแบบอนุกรม เป็นการนำอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ มาเรียงกัน แล้วนำไปต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า โดยกระแสไฟฟ้าเดินไปทางเดียวเท่านั้น ถ้าอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเสียหาย จะทำให้วงจรทั้งหมดไม่ทำงาน ส่วนใหญ่ใช้กับวงจรขนาดเล็ก เช่น เตารีด วิทยุ ไฟฉาย และอื่นๆ อีกค่ะ และนี่คือภาพประกอบของการต่อแบบอนุกรมนะคะ แบบที่ 2 การต่อแบบขนาน เป็นการนำอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกๆตัวมาเรียงต่อกันเป็นวงจรย่อย กระแสไฟฟ้าจะสามารถไหลได้หลายทางขึ้น ถ้าในวงจรมีเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียหาย หรือถูกปิดวงจร เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นๆ ที่เหลือก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ซึ่งจะใช้ภายในอาคาร บ้านเรือน หรือที่อยู่อาศัย ในปัจจุบันใช้การต่อวงจรแบบนี้ทั้งสิ้นนะคะ และนี่คือภาพประกอบการต่อแบบขนานค่ะ แบบที่ 3 การต่อแบบผสม เป็นการต่อวงจรแบบอนุกรมและแบบขนานเข้าไปในวงจรเดียวกัน สามารถประยุกต์เป็นรูปอื่นๆได้ เพราะการต่อแบบผสมนี้ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว เป็นการต่อเพื่อนำค่าที่ได้ไปใช้กับงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายใน โทรศัพท์ พัดลม เครื่องซักผ้า และอื่นๆอีกค่ะ และนี่คือภาพประกอบของการต่อแบบผสมนะคะ วงจรไฟฟ้ามี2สถานะ 1. วงจรปิด จากรูปกระแสไฟฟ้าไหลออกจากแหล่งกำเนิดผ่านไปตามสายไฟฟ้า ผ่านไปที่สวิตช์ที่แตะก้นอยู่ เรียกว่าเปิดไฟ ผ่านดวงไฟแล้วกลับมาที่แหล่งกำเนิดอีก สามารถไหลผ่านได้ครบวงจรหลอดไฟจึงติด และนี่คือภาพประกอบนะคะ 2. วงจรเปิด จากรูป เมื่อวงจรเปิดไฟจะไม่ติดเพราะว่ากระแสไฟออกจากแหล่งกำเนิดจะไหลไปตามสายไฟฟ้า เมื่อไปถึงสวิตช์ซึ่งเปิดห่างออกจากกัน เรียกว่า ปิดไฟ กระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถไหลผ่านไปจนกระทั่งครบวงจรได้ และนี่คือการสอนจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
วันนี้ครูมิ้นขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังครู ขอบคุณนะคะ ไว้พบกันใหม่นะ บ๊ายบาย